สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล่าหัวผี อุ้ย ล่าหัวเลยอ่ะโอ้โห มันน่ากลัวไปไหมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Bleasdale Farmhouse นะฮะ quest นะครับก็จะมีใช้ motion sensor EMF นะครับแล้วก็ใช้กางเขนนะโอเค ก็เหมือนเดิมครับผมจะเอาเกลือไปนะแล้วก็กล้องถ่ายรูป EMF นะครับแล้วก็ Headgear เข้าไปเลยนะครับไป let's go โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเกมนี้นะครับผีจะอยู่ site ไหนนะฮะ จะอยู่ site A หรือ site B นะครับหรืออยู่ C เราก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับเอาไม่ใช่แล้วผิดเกมฮัลโหล <laughs> โอเคนะครับเบเกอร์ไม่ได้อยู่ข้างหน้านะครับ อาจจะเป็นห้องเวิร์กช็อปหรือว่า อาจจะเป็น ชั้นบนชั้น3ถ้ามาอยู่ชั้น3นี่โอ้โหเล่นยากนะครับเนี่ย ถ้าเจอแบบผีที่แบบขยันปิดเบเกอร์ด้วยก็ จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เปิดไฟเลย หากระดูกก่อนนะตอนเนี้ย ไม่เจอเลยครับห้องครัว ห้องน้ำก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเวิร์กช็อปสิ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอผีแล้ว อยู่นี่สินะไม่ใช่โอนี้นะครับตัวนี้อีเวนต์มาจากตรงไหนอะ โหล เอออยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ มันอยู่ห้องเนี้ยมันอยู่ห้องเนี้ยเออ แน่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 โอ้โหสามอยู่แถวนี้แหละครับ แถวนี้เลยโอเค ผมจะโรยเกลือตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมมาผมไปเอาไอ้นี่ก่อน เอ้ยเอาผมเจอกระดูกแล้วใช่ป่ะเออผมเจอกระดูกแล้ว แต่ว่าผมต้องขึ้นไปเปิดเบเกอร์ชั้นบนนะครับ เปิดชั้นบนตัวนี้ไม่ใช่โอนิเพราะว่า โอนิไม่สามารถอีเวนต์เป็นควันได้นะ มันเป็นผีที่แบบ มาเป็นกายหยาบอะมันคงแบบไม่มาเป็นควันหรอก หรือว่าเป็นเงาอะมันคงไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ โอเคผมมาแล้ว เบเกอร์อยู่โอ้โหแม่งอยู่ซะลึกเลยมันอยู่ชั้นบนเนี่ยทุกคนโอ้ my god โอเค เรียบร้อยแล้ว ผมเปิดเบเกอร์เพื่อจะดูจินนะ แต่ถ้าไม่ใช่จินก็ผมก็คงไม่เปิดแล้วแหละ มันไม่มีเหตุผลจะต้องเปิด เพราะว่าผมมี headgear ไงแต่ถ้าไม่มีก็ต้องเปิด นั่นเองนะครับ โอเคเปิดไฟหน้าบ้านไว้ปึ๊บโอเค ทีนี้นะครับผมก็จะไปเอา กางเขนแล้วก็ กล้องวิดีโอนะเพื่อเช็ค ghost orb ว่าเป็น mimic ไหมเกมนี้ ถ้ามี ghost orb ก็คือคุณติ๊ก mimic ได้เลย แล้วก็รอเขาล่าเลยครับแล้วก็ทำ quest อะไรก็ว่าไป แต่ ก็ต้องดูว่าเขาจะก๊อปตัวไหนมานะถ้าเขาก๊อปแบบตัวตึงๆมาก็อาจจะยากนิดนึง อาจจะเอาตัวรอดยากนิดนึงนะ โอเคผมเข้ามาแล้ว ปึ๊บ ไม่เห็น เหยียบเกลือป่ะอ้าวเหยียบเกลือครับตัวนี้ไม่ใช่ Wraith นะ Wraith ไม่ใช่นะครับตัวนี้ ไม่เห็นกดออฟเลยวะ หุ้ย จับประตูครับเห็นแล้ว โอเค เอ้ยแต่ตำแหน่งจริงๆผมไม่แน่ใจนะ อาจจะไม่ได้อยู่ในเนี้ยอาจจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอ่ะ แต่ไม่ใช่ Wraith นะตัวเนี้ย หุ้ยอีเวนต์ว่ะ นี่เหรอ สวยไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Phantom นะครับ อ่ะผมวางไปเลยผมไม่รู้อ่ะผมวางตรงเนี้ยอ่ะ ผมวางไปก่อนผมไม่รู้ โอเค Mimic ไม่ใช่เพราะว่าไม่เจอ ghost orb ครับเอาเหยียบเกลือแล้วสวยสวย เหลือ motion sensor ใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงออกทางนี้เลยครับ ไม่ต้องไปออกด้านหน้ามันเสียเวลาออกตรงนี้แหละ motion sensor นะครับเดี๋ยวเราจะทำตอนล่านะ แล้วมันมีตัวเล็กอ่ะมันโอ้โหมี Onryo ด้วยเดี๋ยวเราจะต้อง test Onryo ด้วยนะฮะ เอา motion ก่อนตอนเนี้ย motion ตะเกียงอ่ะผมจะเอาตะเกียงมาเซตไว้ก่อนแล้วค่อยจุดนะ มาแล้วปึ๊บตะเกียง2อันโอเค เดี๋ยวเราจะ set up นิดนึงนะครับ set up site B set up site B นะ ไม่ใช่แล้วผิดเกม โอเค แน่นอนผมจะเอาตะเกียงมาวางไว้นะ วางตรงกลางเขนนะครับแล้วเดี๋ยว motion เนี่ยก็จะวางข้างหน้าห้องเลย สรุปพี่เกอยู่ไหนกันแน่วะ มันโอ้โห ผมเกรงว่ากางเขนจะไม่กันนะดี เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ้าวดิวเจนโอเคโอเค โอเครู้เรื่อง ดิวเจนนะครับผีตัวนี้สวยสวยสวย ดิวเจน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  โอ้ my god เขาเกิดเขาอยู่นี่เขาอยู่ห้องน้ำทุกคน โอเคนะครับผีตัวนี้เป็นดิวเจนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแป๊บหนึ่งนะครับเราจะออกไปหยิบธูปนะครับ หยิบธูปก่อนเลยอันดับแรกนะครับ รีบออกก่อนเพราะว่าถ้าเราอยู่ในนี้เราจะตายนะครับ โอเคเหลือใช้กางเขนไม่ยากไม่ยากเพราะว่าเขาเกิดห้องน้ำแต่ตอนแรกเขาอีเวนต์มาจากห้องเวิร์กช็อป ผมก็คิดว่าเขาอยู่ห้องเวิร์กช็อปจริงๆแล้วมันเหยียบเกลือด้วยผมเอ๊ะมันอยู่เปล่าวะแต่ว่า มันก็แค่เดินผ่านมาเฉย โอเค นี่ครับ เราก็ใช้ธูปไปเลย2อัน เหลือกี่เฟรมอ่ะต้องถ่ายรูปอีกเนี่ยเหลือประมาณ6ใช่ป่ะได้6เฟรม ได้ แต่เข้าไปเนี่ยอาจจะโดนเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องถือธูปเตรียมไว้แล้วเราก็จะวิ่งสวนไปห้องครัว ไปเราต้องจู๊กันตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้ เราต้องสมัครมันก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้ อ้าวแม่ง ปิดเบรกเกอร์ว่ะผมไม่เปิดนะ ผมไม่ขึ้นไปเปิดด้วยผมจะรอเขาล่ะ นี่แน่เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ repel เขาเรียบร้อยแล้ว เขาเกิดตรงนี้ว่ะเดี๋ยวเราจะเหยียบกางเขนมาไว้ตรงนี้นะ รอ สวยมันหยุดล่าแล้วเดี๋ยวเราจะเอากางเขนขยับมาตรงนี้ให้หมดเลย กล้องถ่ายรูปด้วยเนี่ยว่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยหยิบไงวะเนี่ย เอาไม่ใช่แล้วก็ตรงนี้โอเค กล้องมาด้วย ก็คือมันเกิดตรงนี้แล้วอ่ะนึกออกไหมมันเกิดห้องครัวแล้วครับ แล้วก็วางไปเลย ปึ๊บแล้วก็วางเกิดเนี่ยดักตัวเองอันนึงแค่นี้แหละ ทีนี้แล้วก็รอเขาล่านะครับ เพราะ เฮ้ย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  อ้าวเรื่อง โอเคครับก็ตัวนี้เป็นดิโอเจนนะครับถามว่าทำไมผมถึงขีดนะครับผมแอค <coughs> เป็นอะไรวะเนี่ย โอเค เหลือใช้กางเขนอะแล้วก็ถ่ายรูปกางเขนแค่เนี้ย6เฟรม แต่เราสมัครไปแล้วเราก็ต้องรอนิดนึงครับ1 นาทีครึ่ง แล้วก็รอกางเขนไหมแล้วก็ออกเลยเหลือ6เฟรมเหรอถ่าย6เฟรมใช่ไหมเอานี่ไงมาแล้วสวย เนี่ยปั๊มไปเลยครับ ก็น่าจะได้ประมาณ3รูปผมน่าจะเอาแค่3รูปเอาแบบว่าอุ้ย เอาแบบว่าไม่ต้องฝืนรออ่ะ ถามว่าผมอยากได้กางเขน4รูปไหมก็อยากได้นะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆผมว่า3รูปดีกว่า3รูป interaction 3รูป ไม่ดิ1รูปแล้วก็1 interaction มันจะเร็วครับ มันจะไปเร็วกว่านึกออกไหม เอ้ย4รูปก็ได้นี่หว่าแต่ว่าเราไม่ต้องถ่ายรูปเกลือก็ได้นะ ได้ โอเคเหลือแค่ stack เดียว อ่ะผมว่าประมาณเนี้ยน่าจะถึง อีก stack เดียวแล้วผมออกเลย แค่นั้นแหละ รอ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 โยนกระป๋องโยนกระป๋อง โมโหแล้ว โดนกางเขนเบรกไว้โมโหแล้วผีตัวเนี้ย บอกเฮ้ยจะเบรกกูทำไมวะจากล่าวะ หิวเลือดว่ะ ก็หายเลือด อยากกินเลือดคนว่ะเอาไม่ใช่แล้วอันนี้ผีหรือแวมไพร์เนี่ย อันนี้มันแวมไพร์แล้วเหรอ มันไม่ใช่ผีแล้วอันนี้มันผี เฮ้ยไม่เร็วดีกางเขนเนี่ยโอ้โหติ๋มหมอ ผีติ๋มผีติ๋ม แค่นั้นแหละ โอเครูปครบแล้วครับปลาออกดีกว่า let's go ก็สำหรับผีตัวนี้นะครับก็คือดีโอเจนนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงจุดธูป1วิ จุดธูป1วิแล้วหายไปกับมือเลยครับ ไป let's go โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นดีโอเจนนั่นเองนะครับรูปถ่าย85 ดอลเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น10 นาที 23 วินาทีนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ เหตุผลที่ผมตอบดีโอเจนนะครับผมคิดว่าทุกคนก็คงเห็นกันแล้วนะเพราะว่าผีตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากนะครับ มันจะวิ่งมาหาเราแบบด้วยความเร็วสูงเหมือนแว้นมอไซค์มาหายังไงอย่างนั้นนะครับแต่พอมันถึงประชิดตัวเราแล้วเนี่ย speed ของมันก็ตกอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ จากตอนแรกที่แว้นมอไซค์ก็กลายเป็นว่าคลาน เหมือนมันคลานมาหาเรา อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผีตัวเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้ ก็มีอยู่ตัวเดียวเลยก็คือเดียวเจน ความน่ากลัวของเดียวเจนนะครับ เอาจริงๆมันเป็นผีที่กากที่สุดในเกมแล้วแต่มันก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะครับความน่ากลัวของมันก็คือ ใครที่เป็นสายแอบเนี่ยผีตัวนี้จะน่ากลัวมากสำหรับคุณนะครับเพราะว่าการล่าครั้งแรกเนี่ยทุกคนน่ะจะยังไม่รู้หรอกว่าผีที่เรากำลังเจอเป็นผีอะไรจริงไหมแล้วถ้าแบบมันวิ่งแบบปุ๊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 บมาอย่างเงี้ยแล้วเราแบบกำลังแอบเพลินๆอย่างเงี้ยไม่มีธูปก็ เรียบร้อยนะครับ โดนวันแท็บ เรียบร้อยเลย ตายนะครับแต่ถ้าคุณมีธูปคุณก็รอด นะสรุปแล้วความน่ากลัวของมันก็คือ first hunt นะครับหรือว่าการล่าครั้งแรกที่ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร นะครับแล้วก็บวกกับ timing ด้วยถ้าแบบ timing คุณดีมากๆคุณกำลังแบบอยู่ในซอกใดซอกหนึ่งที่แอบได้ ที่แอบได้แล้วก็หนีได้ทางเดียว แบบอย่างเช่นแบบซอกตามตู้เย็นหรือแอบในตู้อย่างเงี้ย แล้วถ้ามันล่าเนี่ยแล้วไม่มีธูปก็ตายนะครับหนีไม่ได้นะ มันจะเป็นผีที่ แอบไม่ได้แต่สามารถหนีได้นะครับ มันจะตรงกันข้ามกับ Revenant ที่สามารถแอบได้อย่างง่ายเลย อย่างง่ายดายเลย Revenant เนี่ยแอบได้ง่ายมาก แต่ว่าไม่สามารถหนีได้เพราะมันเร็วมาก ก็ประมาณนี้ นะครับ มันเป็นผีโลกคู่ขนานไอ้สองตัวเนี้ย Deogen กับ Revenant นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ